แฟนละครเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าตำนานบทใหม่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นแล้วนะคะทุกคน มรกตสีรุ้ง ละครบู๊เรื่องใหม่จากช่อง7ก็เตรียมลงจอให้ได้รับชมกันแล้วนะคะทุกคน กับละครบู๊เรื่องใหม่จากช่อง 7 มรกตสีรุ้ง ละครที่หลายคนรอคอย เราก็รอดูเหมือนกัน ไอเรามันก็สายละครบู๊อยู่แล้วเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปไปว่ามรกตสีรุ้งมันมีความคล้ายกับเสา5ตอนทับทิมสยามนะคะทุกคน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวอย่างมันสั้นมากนะ แต่พอตอนนี้ละครเตรียมจะลงจอ ตัวอย่างก็ค่อยๆ ปล่อยออกมา มันไม่ใช่แค่คล้ายนะ แต่มันเหมือนเรื่องเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าเหมือนเอามาเล่าอีกมุมมองนึง เพียงแค่ตัดแก๊งเสาห้าออกไป ก็กลายเป็นมรกตสีรุ้งแล้วนะคะทุกคน ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่มันจะดูเหมือนกันขนาดนี้ เพราะว่าเจ้าของบทประพันธ์คือคนเดียวกัน คนเขียนบทก็คนเดียวกัน ค่ายผู้ผลิต ช่องที่ on air ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะทุกคน เหมือนเอาเสาห้าตอนทับทิมสยามมาลื้อทำใหม่ อันนี้พูดในมุมของคนดูนะ ไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกอะไร เสาห้าเขาก็มีแก๊งเสาห้าแก๊งพระเอกใช่ไหมที่มีพลังพิเศษ มรกตสีรุ้งก็มีเหมือนกัน แต่เปลี่ยนจาก 5 เหลือแค่ 3 นะคะทุกคน ก็จะมีปัตภีอัคคี แล้วก็สินธุ นี่คือชื่อตัวละครของพระเอกทั้ง 3 คน และนี่ก็คือคาถาปล่อยพลังของพระเอกทั้ง 3 คน ปัตภีกสินัง พลังวิเศษจากดิน อัคคีกสินัง พลังวิเศษจากไฟ อาโปกสินัง พลังวิเศษจากน้ำนะคะทุกคน ก็เตรียมจดกันไว้ให้ดี อาจจะกลายเป็นตำนานบทใหม่ที่กลายเป็นไวรัลก็ได้ ตำนานเล่าขานของอัญมณีล้ำค่าที่มีชื่อว่ามรกตสีรุ้งกำลังจะนำพาชายทั้ง3คน ผู้มีพลังลึกลับมาพบกัน แต่นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะทุกสิ่งอย่างล้วนมีอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวพัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยสุดอันตราย และการต่อสู้สุดบ้าระห่ำเพื่อแย่งชิงมรกตทั้ง3ชิ้นมาครอบครอง คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนนะคะ ก็รอไปหาคำตอบพร้อมกันตอนที่ละครออนแล้วกัน ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ